สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่บอกว่าอยากที่จะมีรูปร่างที่ดีนะคะ ต้องการควบคุมน้ำหนักพร้อมดูแลผิวพรรณไปในตัว วันนี้ค่ะเพิ่งขอแนะนำเลยสำหรับนี่เลยค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตาพร้อมคอฟฟี่นั่นเองค่ะ พร้อมคอฟฟี่ของเราตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นกาแฟ ยี่สิบเก้า in หนึ่ง ค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะ ดูแลผิวพรรณและบำรุงสายตาของเรากันอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วไม่อ้วนนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทราน น้ำตาล คอเลสเตอรอล และที่สำคัญตัวนี้บอกได้เลยว่ารสชาติของเขาหอมอร่อยกลมกล่อมมากๆ เน้นดูแลสุขภาพ และที่สำคัญสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ พร้อมคอฟฟี่ของเราตัวนี้นะคะ มีสารสกัดจากธรรมชาติถึง ยี่สิบเก้า ชนิดกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นลูทีน โกจิเบอรี่นะคะ ที่ช่วยบำรุงสายตา อีกทั้งยังมีชาเขียวถั่วขาวนะคะ ส้มแขกและกาแฟอาราบิก้า ที่ช่วยในเรื่องการควบคุมน้ำหนัก และยังมีสารสกัดจากอะเชอร่าเชอรี่นะคะ ทับทิมองุ่น รวมไปถึงไลโคปีน และคอลลาเจนนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงดูแลผิวพรรณของเรากันอีกด้วย และยังมีสารสกัดอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่จะช่วยมาบำรุงและดูแลสุขภาพร่างกายของเรากันอีกด้วยค่ะ
ซึ่งวิธีการทานนั้นง่ายมากๆค่ะ ฉีกซอง จากนั้นก็เติมน้ำร้อนนะคะ และคนให้เข้ากัน อร่อยดีมีประโยชน์กับทุกแก้วของคุณ กับกาแฟพร้อมคอฟฟี่ ยี่สิบเก้า in หนึ่ง ยิ่งดื่มยิ่งดีค่ะ